รีวิวฟีโน่นะครับ ปี 52 นะครับผมฟีโน่115 ตัวเก่านะครับ ตัวคาบูนะครับผม ก็คันนี้ก็สภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ภายนอก มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ตามสเต็ปของรถมือสองเลยนะครับ ตรงนี้สีถลอก ครับ กับตรงนี้ครับ โดยรวมยังถือว่าดูดีนะครับผมคันนี้ตำหนิก็มีประมาณนี้ครับเนี่ยครับ ก็ไฟหน้านะครับ ตรงนี้ ขาด้านในน่าจะหักนะครับ อาจจะได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ที่มันมีหูยึด เปลี่ยนแค่ตรงนี้ก็จบแล้วครับ ตัวนี้ก็ตำหนิมีนิดหน่อยนะครับ นะครับ
ขายดีเนาะ
ครับผม <laughs>
เอามาคัน เอามาคันไหนก็ขายออกดีนะ
ครับ ก็ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ดูได้เลยครับผม นี่นะครับ ก็สภาพก็จะประมาณนี้ครับ คันนี้สีสวยดีอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีรอยถลอกเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เงาวิ้งวิ้งดีนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็ดีนะครับ ตำหนินะครับ ก็เครื่องคันนี้จะมีควันออกจางๆนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่มันมีออกจางๆนะครับ แต่เราก็ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับผม จะออกมากออกน้อยเราก็แจ้งหมดนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่พูดถึงก็มันก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานนะครับ ไอ้ที่ควันมันออกจางๆ ก็จะออกนิดๆหน่อยๆครับ มันจะส่งกลิ่นเหม็นนิดนึงครับ แค่นั้นแหละครับตำหนิมัน นอกนั้นก็โอเคหมดแล้วครับ นี่ครับ ตำหนิมีอะไรทางเราก็แจ้งให้หมดเลยนะครับ ไม่ขายรถหมกแน่นอนนะครับผม แต่ก็ตามนี้เลยครับ ก็ บิดพุ่งๆขี่ดีๆเลยนะครับ ก็ตำหนิก็จะมีแค่ควัน น้อยๆครับที่ออกมา ประมาณนี้นะครับผมสนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับ